สวัสดีทุกๆท่านที่ผ่านมาเห็นคลิป นี้นะคะ วันนี้ MOR_RIN มาทำนายดวงวันเกิดประจำเดือนกรกฎาคม 2565 วันแรกก็คือวันจันทร์นะคะ ก่อนที่จะกดฟังนะคะ รบกวนทุกท่านเป็นกำลังใจให้ MOR_RIN โดยการกดติดตาม กดถูกใจแล้วก็กดแชร์นะคะ การงานของคนเกิดวันจันทร์นะคะ คุณเป็นคนขยันนะคะทำงานหนักได้นะคะ ที่สำคัญคุณชอบช่วยเหลือผู้อื่น และเป็นคนมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ คุณมีความสามารถในการรับฟังปัญหาของคนอื่นนะคะ และคุณเป็นคนให้คำปรึกษาที่ดีนะคะ เป็นคล้ายๆศิรานีหาทางออกให้กับคนอื่นได้นะคะ ฉะนั้นการทำงาน คุณเป็นคนพูดจา น่าฟัง คุณเป็นคนพูดจามีความน่าเชื่อถือ ฉะนั้น หรือจะพูดง่ายๆว่าคุณเป็นคนมีวาทศิลป์ในการพูดงานที่เหมาะกับคนวันจันทร์ก็เกี่ยวกับการพูดการเจรจาการสื่อสารนะคะ ช่วงนี้จะทำได้ดีนะคะ มาต่อกันในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้การเงินของคุณไม่ค่อยดีบางครั้งอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลัง ดวงการเงินขึ้นขึ้นลงลง ไม่ค่อยอยู่นิ่งในตลอดช่วงนี้นะคะ คุณอย่ายุ่งเกี่ยวกับการเงินที่ผิดกฎหมายหรือผิดศีลธรรมเด็ดขาดเพราะเป็นเงินร้อน จะทำให้การเงินของคุณเกิดการวุ่นวายเดือดร้อน และให้ระมัดระวังการล้มละลาย หรือมีหนี้สินล้นตัวนะคะ ให้ระมัดระวังฉะนั้นใช้เงินแบบมีสติ สำหรับในเรื่องของความรักนะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามทำให้มีคนมา จีบมาชอบพอเยอะ คุณบางครั้งเป็นเหมือนคนเจ้าชู้ เป็นคนรักง่ายหน่ายเร็ว เวลาคุณจะตกหลุมรักใครคุณจะรักแบบไม่มีเหตุผล ทุ่มให้จนหมดใจ แต่เวลาคุณผิดหวังในเรื่องของความรัก คุณก็เป็นคนที่อ่อนไหวง่าย คุณเป็นคนขี้ใจอ่อน ขี้สงสาร และเป็นคนเชื่อคนง่าย ฉะนั้นเวลาคุณจะเปิด ใจ รักใคร ให้คุณมีสติให้มากๆ อย่าใช้อารมณ์ ไม่งั้นจะทำให้ความรักของคุณ เป็นความรักที่ไม่สมหวังหรือเป็นรักที่ผิดพลาดได้นะคะ มาต่อกันในเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับเลือดลมหมุนเวียนไม่ค่อยดีทำให้คุณปวดหัว หน้ามืด ตาลายเวียนหัวอยู่บ่อยๆ ฉะนั้นลองเช็คความดันดูนะคะว่าความดันของคุณเป็นยังไงบ้าง ให้หันมาใส่ใจดูแลสุขภาพของคุณเป็นพิเศษในช่วงนี้ นี่คือการทำนายดวงวันเกิดของ MOR_RIN นะคะ ไม่อยากพลาดคลิปถัดไปกดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ